ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งในหน่วยนี้นะก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะเรียนนะคะ เรื่องแม่เหล็กไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนค่ะ ค่ะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของคลื่นไปเด็กๆจำได้ไหมลูกนะคะ ส่วนประกอบของคลื่นนะคะ ก็จะมีสันคลื่นถูกไหมลูก แล้วก็มีท้องคลื่น มีแอมพลิจูดนะคะ มีความยาวคลื่นนะคะ แล้วก็มีคาบนั่นเอง แต่ละส่วนนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป อย่างสันคลื่นครูให้เด็กๆจำเอาไว้นะคะสันคลื่นนะคะ ก็คือส่วนของยอดคลื่นแสดงว่าสูงที่สุด แต่ถ้าท้องคลื่นก็คือเป็นบริเวณที่ต่ำที่สุดของคลื่นนั่นเอง เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมอ่าถ้าจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูก็จะมาทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะนะคะคลื่นเนี่ยเวลาที่เราจะนับนะคะ เราต้องนับจากที่มันขึ้นแล้วก็ลง ถ้าขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งคลื่น อย่างไอ้วงกลมสีเขียวที่ครูวงเอาไว้นะคะ อันนี้คือขึ้นแล้วเสร็จแล้ววงกลมสีม่วงที่ครูลงไว้คือลง อันเนี้ยขึ้นและลง อันเนี้ยเราจะเรียกว่าหนึ่งคลื่นนะคะ ทีเนี้ยส่วนประกอบของคลื่นมันก็จะมีสันคลื่นคือส่วนที่สูงที่สุดนะคะ ท้องคลื่นคือบริเวณที่ต่ำที่สุดนะ แล้วก็มี แอมพลิจูด แอมพลิจูด ก็คือระยะการกระจัดที่มีค่ามากที่สุดนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมีในส่วนของความถี่ของคลื่นนะคะ ความยาวคลื่นนะคะ แล้วก็ ตัวคาบของคลื่นนั่นเอง แต่ละส่วนก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นความความถี่ของคลื่นเนี่ย เราจะนับจากจำนวนของลูกคลื่นนะลูก ที่มันเคลื่อนที่ผ่านนะคะ ในหนึ่งวินาที เราก็จะนับ ความถี่ของคลื่นเนี่ย มันจะมีหน่วยนะคะ เป็นรอบต่อวินาทีก็ได้ หรือส่วนมากนะคะ เขาจะนิยมใช้เลยก็คือหน่วยของมันเป็นเฮิร์ตซ์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ความยาวของคลื่นก็คือระยะห่างนะคะ ระหว่างคลื่นอันที่หนึ่งกับอันที่สอง ลูกเห็นไหมไอ้วงกลมสีเขียวที่ครูวงเอาไว้นะคะ มันมีสองอัน ความยาวคลื่นนะคะ ก็คือไอ้ระหว่างไอ้ลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองก็คือไอ้สีเขียวกับสีเขียวเนี่ยแหละเราจะเรียกว่าความยาวของคลื่นนะคะ มันก็จะเป็นเครื่องหมายในวิทยาศาสตร์ก็คือแลมดานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความยาวของคลื่นที่มันอยู่ติดกันนะคะ ต่อมานะคะ คาบ คาบก็คือแรงที่ คลื่นนะคะ หรือว่าเวลาที่คลื่นเนี่ยมันเคลื่อนที่ในหนึ่งลูกนะคะ อันเนี้ยจะมีหน่วยเป็นวินาทีนะคะ ก็คือ time ก็คือเวลานั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของคลื่นจากคราวที่แล้ว ทีเนี้ยครูบอกว่าคลื่นนะคะ มันก็ไม่ได้มีแค่เนี้ยแหละนะคะ มันก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเด็กๆอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ ว่าเอ้ยมันเป็นคลื่นชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนไป ที่บอกว่ามันเคลื่อนที่ได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะคะ โดยอาจจะอาศัยอาศัยการเหนี่ยวนำระหว่างสนามแม่เหล็กนะคะ แล้วก็สนามไฟฟ้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะได้มาทำการศึกษาแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะคะ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็มันถูกนำมาประยุกต์ใช้ประโยชน์อย่างไรในชีวิตประจำวันของเรานะ หลังจากที่เราเรียนนะคะ ส่วนประกอบของคลื่นในชั่วโมงที่แล้วแล้วเนี่ยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาทำความรู้จักนะคะ เกี่ยวกับคลื่นไฟฟ้ากันว่าคลื่นไฟฟ้าคืออะไรกันนะลูกนะ ค่ะเด็กๆคะ เดี๋ยวครูนะคะก็จะมีในส่วนของวิดีทัศน์นะคะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาให้เด็กๆดูนะ เดี๋ยวเด็กๆไปศึกษานะคะวิดีทัศน์พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนสำหรับในวิดีโอนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไรแบ่งเป็นกี่ประเภท ไปดูกันนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าหรือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กก็ได้และเหนี่ยวนำทำให้เกิดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลางในการแผ่พลังงานครับเพราะฉะนั้นเราจะจัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ให้เป็นกลุ่มคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลางซึ่งองค์ประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้จะประกอบไปด้วยสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าโดยมีเฟสเริ่มต้นเหมือนกันทำมุมตั้งฉากซึ่งกันและกันและถ้าเราพิจารณาถึงทิศทางของการแผ่พลังงานหรือทิศทางของการเคลื่อนที่ของคลื่นนี้จะเป็นไปตามกฎมือขวาซึ่งจะมีลักษณะดังรูปต่อไปนี้ครับ จากเหตุผลที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ จึงจัดให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามขวางได้อีกประเภทหนึ่งครับต่อไปมาดูสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่หรือจัดเป็นกลุ่มของคลื่นตามขวางก็ได้ครับโดยที่มีอัตราเร็วในสุญญากาศเท่ากับ สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาทีหรือมีค่าเท่ากับ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีถ่ายเทพลังงานจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ถูกปล่อยออกมาและถูกดูดกลืนได้โดยสสารโดยคลื่นประเภทนี้จะไม่มีประจุไฟฟ้าครับ และสามารถแสดงสมบัติของคลื่นได้ออกมาสี่ประเภทด้วยกันก็คือสามารถแทรกสอดได้ สะท้อนได้ หักเหได้ และเลี้ยวเบนได้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเป็นคลื่นที่มีช่วงความถี่และช่วงของความยาวคลื่นเนี่ยแตกต่างกันนะครับ เราจึงเรียกช่วงของความถี่ที่แตกต่างกันของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ว่าสเปกตรัมครับ สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีเจ็ดชนิดด้วยกัน ดังต่อไปนี้ครับ คือ หนึ่ง คลื่นวิทยุ สอง คลื่นไมโครเวฟ สาม รังสีอินฟราเรด สี่ คลื่นแสง ห้า รังสีอัลตราไวโอเลต หก รังสี X และ เจ็ด รังสีแกมมาครับ ต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบความยาวคลื่นของสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในแต่ละช่วงกันนะครับ คลื่นวิทยุครับเป็นคลื่นที่มีขนาดความยาวคลื่นเนี่ยเปรียบเทียบได้กับขนาดของความสูงของตึก หรือขนาดความสูงของมนุษย์นั่นเองครับ คลื่นไมโครเวฟครับเป็นคลื่นที่มีขนาดความยาวคลื่นเปรียบได้กับขนาดของแมลงครับ หรือที่ในภาพที่เราเห็นก็จะเป็นขนาดของผีเสื้อครับ คลื่นรังสีอินฟราเรดครับเป็นคลื่นที่มีขนาดความยาวคลื่นเปรียบได้กับขนาดของปลายเข็มหมุดครับ ต่อไปเป็นคลื่นแสงครับ คลื่นแสงมีความยาวคลื่นเปรียบได้กับขนาดของโปรโตซัวครับ ต่อไปคลื่นรังสีอัลตราไวโอเลตครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็นรังสี ยู วี เป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นเปรียบได้กับขนาดของโมเลกุลของสารครับ ต่อไปเป็นรังสี X ครับ หรือที่เราเรียกว่า X-ray เป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นเปรียบได้กับขนาดของอะตอมครับ และสุดท้ายเป็นคลื่นรังสีแกมมาครับ หรือแกมมาเรย์ เป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นเปรียบได้กับขนาดของอนุภาคครับ ซึ่งมีขนาดเล็กที่สุดครับ จากรูปเราไปพิจารณาถึงความถี่ของคลื่นแต่ละประเภทกันนะครับ ซึ่งถ้าเราพิจารณาที่คลื่นวิทยุจะมีความถี่น้อยที่สุดครับ ไปยังคลื่นไมโครเวฟ ไปยังรังสีอินฟราเรด ไปยังคลื่นแสง ไปยังรังสี ยู วี ไปยังรังสี X หรือไปถึงรังสีแกมมาครับ นักเรียนสังเกตว่าจะมีความถี่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ไปจนถึงรังสีแกมมาจะเป็นรังสีที่มีความถี่สูงที่สุดครับ ดังนั้นเราสามารถบอกได้ว่าคลื่นที่มีความยาวคลื่นมากจะมีความถี่น้อยครับ หรือคลื่นที่มีความยาวคลื่นน้อยจะมีความถี่มากครับ มาในส่วนของคำถามนะครับ ถ้าเปรียบเทียบความถี่ของคลื่นไมโครเวฟกับคลื่นแสง คลื่นใดมีความถี่มากกว่ากัน นักเรียนสามารถตอบคำถามในช่องด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ใครใครผมมีอะไรจะถาม
ว่ามาเป็ด
สมบัติกลัวอะไร
กลัวไฟไหม้
ไม่ใช่
กลัวน้ำท่วม
ไม่ใช่
กลัวเมีย
ไม่ใช่
ยอม
กลัวลาย
เอ้าทำไมอ่ะ
ลายแทงสมบัติไง
ค่ะก็จบไปแล้วนะสำหรับวิดีทัศน์นะคะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเด็กๆก็น่านะคะที่จะมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปบ้างแล้วนะเดี๋ยวครูก็จะมาสรุปนะคะในส่วนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าให้เด็กๆฟังอีกรอบนึงนะคะว่าจริงๆแล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรต่อเรานะคะทีนี้เราต้องรู้ก่อนนะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็คือคลื่นชนิดหนึ่งนะลูกที่มันเคลื่อนที่โดยที่ไม่อาศัยตัวกลางเลยแต่จะอาศัยการเหนี่ยวนำนะคะระหว่างสนามแม่เหล็กแล้วก็สนามไฟฟ้าที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ยแหละนะคะทิศของสนามทั้งสองอันเนี่ยมันก็จะเกิดการตั้งฉากกันพอมันตั้งฉากนะคะก็เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมานะคะช่วงความถี่ต่างๆนะคะมันก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวของมันทีนี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ความถี่ต่ำนะคะไปยังความถี่สูง ความถี่ต่ำไปยังความถี่สูงนะลูกเช่นอาจจะเป็นคลื่นวิทยุคลื่นไมโครเวฟรังสีอินฟราเรดนะคะหรือว่าแสงที่เรามองเห็นก็มีรังสีอัลตรานะคะไวโอเลตรังสี X รังสีแกมมานะคะพวกนี้ที่เรา อาจจะมองไม่เห็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคลื่นไฟฟ้าทุกชนิดที่มันมีความถี่ต่อเนื่องเนี่ยเราจะเรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะลูกนะสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะเกิดจากการที่สนามไฟฟ้านะคะ E นะคะก็คืออิเล็กตรอนนะแล้วก็สนามแม่เหล็กไฟฟ้า B นะคะมีทิศทางตั้งฉากกันนะคะอย่างที่ครูบอกไว้ตอนแรกทีนี้พอมันตั้งฉากกันปุ๊บมันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำพอมันเกิดการเหนี่ยวนำมันก็เลยเกิดประจุไฟฟ้าขึ้นมานั่นเองนะลูกแล้วก็ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาพอมันปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาก็เลยทำให้เกิดคลื่นความถี่ต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมานะที่ครูบอกว่าความยาวของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าถูกไหมลูกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบการถ่ายทอดพลังงานโดยการแผ่รังสีเนี่ยออกไปรอบๆเลยนะคะ คลื่นความยาวนะคะมันก็จะมีหน่วยนะคะเป็น เอ็น เอ็ม นะคะก็คือนาโนเมตรนะคะทีนี้เราบอกว่าคลื่นความถี่นะคะมันก็จะมีเป็นหน่วยเมกะเฮิรตซ์ก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหน่วยของมันโดยที่มันจะมีสเปกตรัมนะคะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็หมายถึงคลื่นเนี่ยแหละลูกที่แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมีความต่อเนื่องกันตั้งแต่ความถี่ที่ค่อนข้างจะต่ำเลยไปจนถึงความถี่ค่อนข้างที่จะสูงอ่ะพอมันเป็นความถี่ต่ำความถี่สูงนะคะมันก็เลยมีคุณสมบัติขึ้นมานะคะคุณสมบัติของสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะมีพวกการสะท้อนนะคะ การหักเห การสอดแทรก การเลี้ยวเบนนะคะ หรือว่าสมบัติเป็น polarization นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของเขานะคะ หรืออาจจะบอกว่าคุณสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็จะมีพวกความเร็วนะคะ ความเร็วแสงนะคะ มีความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเทียบกับความเร็วแสงเลยคือสามคูณสิบยกกำลังแปดนะคะ เมตรต่อวินาทีเลยนะคะ เพราะนั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากับความเร็วแสงมีความเร็วเท่ากันนะ ต่อไปหรือแม้กระทั่งบอกว่ามันมี คล้ายกับพลังงานอะส่งผ่านไปพร้อมๆกับคลื่นนะคะ ที่เราเรียกว่าความถี่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีความถี่มีความยาวขึ้นมา พอมันมีความถี่มีความยาวขึ้นมานะคะ ก็เลยถูกนำไปประยุกต์ใช้นะคะ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุนะคะ คลื่นเสียง คลื่นแสงต่างๆนะคะ คลื่นไมโครเวฟ พวกนี้รังสี X อินฟราเรด ก็จะใช้ความยาวของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ที่ครูบอกไปละ เมื่อกี้พูดไปนะคะ ประโยชน์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันมีเยอะมากเลย เช่นเอามาทำนะคะ เกี่ยวกับการส่งคลื่นวิทยุนะคะ การส่งคลื่นวิทยุก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นระบบเลย เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เนี่ยแหละ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ คือคลื่นวิทยุเนี่ยมาจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าครูบอกว่าเป็นคลื่นนะคะ เอ เอ็ม ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ amplitude นะ ที่มันมีความถี่ไม่ได้สูงมากอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ กิโลเฮิรตซ์พวกนี้นะคะ มันก็จะมีคลื่นของมันนะคะ เป็นความถี่แบบนี้นะคะ หรือถ้าเป็น เอ เอ็ม ก็จะมีความถี่นะคะ ที่ออกไปตั้งแต่ แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นคลื่นที่มีความกว้าง เอฟ เอ็ม เนี่ยมันกว้างกว่า เอ เอ็ม เพราะนั้นมันก็เลยรับคลื่นได้เยอะ อย่างเวลาที่เรานั่งรถไปในกรุงเทพเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยเราพอเปิดวิทยุเนี่ยสัญญาณ เอฟ เอ็ม นะคะ มันจะมีมากกว่า มันก็จะเกิดเพลงมากกว่า เพราะว่ามันมีคลื่นของความ กว้างเนี่ยของมันมากกว่านะคะ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังเอาไปประยุกต์ใช้ทางการแพทย์ได้ด้วยนะลูก เช่น เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ก็คือตรวจพวกความผิดปกติภายในโครงกระดูกของเรานะคะ ธรรมดาเราตรวจกระดูกเราก็ไม่รู้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันสามารถตรวจได้ว่าเฮ้ยกระดูกของเรามีความผิดปกติอะไรไหม มีเนื้องอกไหมนะคะ หรือว่าเอาไปรักษานะคะ โรคของกระดูกได้นะคะ จะได้วางแผนได้ การขาดเลือดไปเลี้ยงที่หัวของกระดูกต้นขาพวกอย่างเงี้ยนะคะ ที่เราพูดว่า เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ ก็เนี่ยแหละนะคะ ใช้คลื่นนะคะ แม่เหล็กไฟฟ้าใส่เข้าไปเลย มันทะลุกระดูกได้เลยนะนะคะ เพราะว่าไปตรวจวัดได้นะคะ เอ่อ เช่นพวกข้อเข่าหัวไหล่พวกนี้ก็จะใช้ประโยชน์ของ เอ็ม อาร์ ไอ นะ แต่มันไม่ได้มีแค่แบบว่าวิทยุ เอ็ม อาร์ ไอ อย่างเดียวนะ พวกคลื่นไมโครเวฟก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างเอามาใช้ในไมโครเวฟหรือในโทรทัศน์พวกนี้นะคะ มันก็จะถูกนำไปประยุกต์ใช้ ให้มันมีความถี่อยู่ในช่วงที่ประมาณ สิบ ยกกำลังแปดถึง สิบ ยกกำลังสิบสองนะคะ เมกะเฮิรตซ์ พวกนี้ก็ถูกนำไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถามว่า เฮ้ย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากเลยอะ แล้วมันมีโทษหรือมีอันตรายต่อชีวิตเราไหม มีค่ะ อันตรายของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ ถ้าเกิดใครได้รับมากๆนะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ เนื้องอกในสมองพวกนี้อัลไซเมอร์นะคะ อัลไซเมอร์เนี่ยคนณปัจจุบันก็เป็นเยอะนะ พวกหลงหลงลืมลืมนะ แล้วก็เราบอกว่าเฮ้ยมักจะเกิดในเฉพาะคนที่มีอายุมากนะคะ แต่จริงๆไม่นะ เด็กสมัยนี้ก็มีนะ เพราะบางทีเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หัวในการพัฒนาความคิดนะคะ ทักษะกระบวนการมากเท่าไหร่ก็เลยทำให้สามารถเป็นอัลไซเมอร์ได้นะคะ โรคพวกพาร์กินสันนะคะ เกิดการติดเชื้อเสื่อมสมรรถภาพทางเพศกระดูกพรุนพวกนี้แหละนะคะ เป็นต้น หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบใช้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ย โทรศัพท์มือถือเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายมากที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาไง ทำไมเด็กสมัยนี้ขี้หลงขี้ลืมก็เกิดจากเนี้ยแหละนะคะ เพราะว่าได้รับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าไปนะคะ จากในส่วนของโทรศัพท์นั่นแหละ พอได้รับไปมากๆนะคะ มันก็ทำให้แบบว่าเออพัฒนาสมองด้านความจำก็หายไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ ไกลหูเรามากอีก มีผลต่อหูอีกนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูก็จะสรุปได้ง่ายๆเลยนะคะ ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ อย่างข้อหนึ่งเขาบอกว่าแกมมาเป็นพลังงานนะคะ มากที่สุด อันตรายมากที่สุด ใช้ในการรักษาผิวหนังแล้วก็ถนอมอาหาร คลื่นแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแอลฟาบีตาแล้วก็แกมมา แต่สูงสุดเลยก็คือแกมมานั่นเองนะคะ รังสี X นะคะ ถูกนำไปใช้ประโยชน์เลยก็คือใช้ในการสแกนหาสิ่งของที่ถูกปกปิดด้วยวัตถุค่อนข้างที่จะหนาๆได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะลูกนะ และสามเลยนะคะ การใช้รังสีนะคะ ยู วี นะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่ารังสีเหนือม่วงนะ เข้ามาใช้อันนี้ก็อันตรายนะ ใครที่ได้รับรังสีนะคะ ยู วี มากๆนะ ก็จะทำให้เป็นโรคมะเร็งผิวหนัง เพราะนั้นเวลาที่ออกไปข้างนอกอะนะคะ ก็ทาครีมกันแดดนิดนึงนะคะ ต่อไปเลยแสง แสงนี่ก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะนะคะ ก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์ก็คือทำให้เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าพวกนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งพวกอินฟราเรดนะคะ รังสีใต้แดงนะคะ ก็ใช้พวกในรีโมทคอนโทรล คลื่นวิทยุพวกเนี้ยค่ะ เห็นไหมว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีทั้งประโยชน์และโทษถูกไหมลูกนะคะ ประโยชน์ก็มีมาก โทษก็มีมากนั่นเองนะคะ ค่ะ จากที่เราเรียนในวันนี้เราได้ทั้ง รู้นะคะ ในส่วนของประโยชน์และโทษไปแล้วนะ ครูก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้ในชั่วโมงนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น เฮ้ย เราอาจจะรู้แล้วว่า โทรศัพท์เรานะคะ มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา เราก็อาจจะเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงกว่าเดิมก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าหุยเล่นโทรศัพท์ไปเยอะแยะเยอะแยะมากมาย มันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา แล้วมันก็ทำให้เราแบบว่าอนาคตเนี่ยมีผลเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์ก็ได้นะลูก หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ครูบอกแล้วว่า เฮ้ยไมโครเวฟ ไมโครเวฟมันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะคะ ไปอยู่ใกล้ก็ไม่ดี พออยู่ใกล้อาจจะทำให้เกิดนะคะ โรคมะเร็งผิวหนังก็ได้ หรือว่าอยู่กลางแดดก็ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังก็ได้นั่นเองค่ะ สำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ก็จบไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะลูก สวัสดีค่ะ